เขื่อนไฟฟ้าใน สปป.ลาว มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ที่ผลิตและส่งออกพลังงานไฟฟ้า ต่อไปนี้คือรายละเอียดของเขื่อนที่สำคัญบางแห่ง มีดังต่อไปนี้นะคะ เขื่อนน้ำงึม 1 ที่ตั้งตั้งอยู่บนแม่น้ำงึมในแขวงเวียงจันทน์ ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปทางเหนือประมาณ 90 กิโลเมตร ความสำคัญก็คือ เป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำแห่งแรกของ สปป.ลาว ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าภายในประเทศเป็นหลัก โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 จุดเด่นของเขื่อนน้ำงึม 1 นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าแล้ว เขื่อนน้ำงึม 1 ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่มากมาย เป็นที่นิยมของทั้งชาวลาวและนักท่องเที่ยวต่างชาติ เขื่อนน้ำงึม 2 ที่ตั้งตั้งอยู่บนลำน้ำงึมในแขวงเวียงจันทน์ ความสำคัญเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อการส่งออกไปยังประเทศไทยเป็นหลัก โดยมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จุดเด่นคือโครงการนี้ได้รับการลงทุนและดำเนินการโดยกลุ่มบริษัทจากประเทศไทย ซึ่งเขื่อนมีความสูงถึง 181 เมตร และเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 เขื่อนไซยบุรี ที่ตั้งตั้งอยู่บนแม่น้ำโขงตอนล่างในแขวงไซยบุรีทางตอนเหนือของลาว ความสำคัญก็คือเป็นเขื่อนขนาดใหญ่บนแม่น้ำโขงแห่งแรกที่มีการก่อสร้างและเปิดดำเนินงานอย่างเป็นทางการ มีกำลังการผลิตสูงถึง 1,285 เมกะวัตต์ และส่วนใหญ่ส่งออกไปขายให้ กฟผ. จุดเด่นคือโครงการนี้เป็นแบบ Run of River หรือเขื่อนแบบฝายน้ำล้น ที่ออกแบบมาเพื่อลดผลกระทบต่อการอพยพของปลาและตะกอนในแม่น้ำ อย่างไรก็ตามยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของผู้คนในลุ่มน้ำโขง เขื่อนน้ำเทิน 2 ที่ตั้งตั้งอยู่ที่เมืองนากาย แขวงคำม่วน บนที่ราบสูงนากาย ความสำคัญก็คือเป็นโครงการเขื่อนผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่โครงการหนึ่งในลาว และถือเป็นการลงทุนจากต่างประเทศขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ มีกำลังการผลิตมากกว่า 1,000 เมกะวัตต์ และสามารถสร้างรายได้ให้รัฐบาลลาวเป็นจำนวนมหาศาลตลอดอายุสัมปทาน จุดเด่นของโครงการนี้มีผู้ร่วมลงทุนหลายฝ่าย ทั้งรัฐบาลลาว กฟผ. และบริษัทพลังงานจากฝรั่งเศส หรือ Électricité de France เขื่อนน้ำเทิน 1 ที่ตั้งตั้งอยู่บนแม่น้ำกะดิงในแขวงบอลีคำไซ ความสำคัญก็คือเป็นเขื่อนขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งที่มีการผลิตไฟ